ไปแล้วค่ะพี่น้อง อีหยังนี่อีหยังนี่อีหยังนี่
ไปยังนี่แม่
อีหยังนี่
ก็บอกใส่ผู้เฒ่า
เอ้ยไฟแห้งหลาย ไอ้แล้วเหรอคือสิบล้อสุดๆแล้วแท้
ชุดนี้เหมาะกับครูอีกแล้วลูก ครูมักชุดนี้
ก็เอาแล้ว ของมัน
ครูก็เห็นชุดนี้แล้วขนลุก ชอบ
ปวดขี้
ชอบ อยากได้ของเขา
ชุดนี้ถือได้อยู่
ฮะ
บ้านไทย เจอกันครั้งแรกนะนี่
ชุดนี้มันนานแล้วนะ แต่ไม่ค่อยได้ใส่
เดือนกรกฎาใช่ไหม
ใส่ครั้งล่าสุดอยู่ไหนวะงานอยู่โคราชหรือเปล่า
โคราชเหรอ หนูนึกว่าอยู่สุรินทร์
สุรินทร์ใส่ด้วยมันจะใส่2 ครั้งแล้วแหละ ตามตอนที่พี่มานะ ตอนที่พี่มานะชุดนี้น่าจะใส่อยู่ประมาณ2 หรือ 3 ครั้ง
มาหลังพี่เองจี้ไม่ใช่เหรอ
ชุดนี้มาก่อน
หนูว่ามาหลังพี่เองจี้
เออ
ชุดนี้เหมาะกับแม่อีกแล้วลูก
สบายดีนะ บอกกันนะสบายดีนะเด้อคนล้าวหลายแบบ
เปียกอะไรแล้วมันเสริมดัก
อย่ามาจับพุงแล้วนะ ของใคร
แองจี้ไปเบิ่งข้างหน้าแค่ไป
ฮะ
ข้างหน้าคนเยอะมากแบบ
เพื่อนไปดูข้างบนเมื่อกี้ตอนนอนเซ็กซาวอยู่ แบบหลายเขานั่งเบิงมวนแห้งเนาะ
แมน
มันอยู่เสมออัน
มันนั่งเบิ่งยิ้มโอ้คือมีความสุขหลายแต่นี่ไหมไปแอบเบิ่งเพิ่น
บอ เวทีมันอยู่เสมอกับอันคนเบิงเลยนะ
ขยับไปแดนเซอร์ด้วย
มาแบบลุกหวานอีกแล้ววันนี้
อามาดิอา เยี่ยของหน่อยคนทางขาง บีดเพื่อคนขางพ่อ
ฉันไม่อยากอยู่ไกลเลย ฉันเริ่มเมา
พี่แบงค์มณีวัฒน์
เมาน้ำหอม
บนเวทีสาวน้อยเพชรเพลง
แหมอัศราสาวเหรอ
สายวัฒน์ ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ นะครับ
ขึ้นไหมนี่ขึ้นไหมนี่
ลำเพลินมาส่งพี่อุ๋งอิ
ขึ้นไหมนี่ขึ้นไหม
ง
ขึ้นไปไหมนี่
ไม่ขึ้น ตายหัวเลย
แม่แค่มันไม่ได้เข้ามาไง สะออน ยักสะออนเอียงกับดอกกระเดีย
ฝากเพลงครับสายใยนะครับ วันที่12นะครับ สาวลำไยใจแตก
ได้ร้านตาเบียร์
กับซิงเกิลไม้ล่า
ได้เบียร์แล้วประมาณ4 ป๋อง
พี่สุสายใย
ฉันก็เอาละเนาะเห็นแล้วมากเนาะ
สิไปก็เอาจังได๋ขัดศรัทธาเพิ่นเพิ่นอุตส่าห์ให้
เบ้ย ทาเพื่อนไหม เพื่อนกระดุกกระดิกไหม
บายบายค่ะ
ไม่มักไม่จ้า
มันสอใจแน่ว่าเขาเจ้าลงคลิปแบบไหน
มา
โดนตั้งแต่บ่หัว
ที่หนาเวทีอาจจะบ่หลายพอคนเล่ากันต่อที่เจ้าหน
เข้าเดี๋ยวนี้
คลิปแรกกำลังแล้วนี่
กูเลียว
ผู้ใดมายืนหน้าเวทีเขาเจ้าสากันมาสั่น
มันต้องยางออกไปข้างหน้า
คลิปแรกกำลังแล้วนี่แม่
ต้องใช้ต้องรถแล้วจอด
มันเป็นว่าเป็นติดโต๊ะ
กูแล้ว
ป้า
กันแล้วรอด่ากันแล้ว
เดี๋ยวน้อง
ห้องด่า
เคยไปที่พี่ขออนุญาตย่างไปตลาดก่อนเนอะ
ยูทูบเบอร์ไปถ่ายคลิปอยู่หน้าห้านก็บ่ได้เราห้องด่าว่าสั่น
ไปเราจะเดินไป
ตอนเช้า
เออมาบัง
พร้อมกัน
เอาพี่หมอนถ่ายคลิปแตะกอนหมูเลยขโมยน่ะ
เขาขนาด เออมาบังแต่เราหนังอยู่ข้างหน้าแล้ว หน้าเวทีแบบมันแหงนเนี่ยก็บ่เห็นเด้
ถ่ายกวนหมูเลย
แม่มึงคักๆเลยที
เอาถ่ายกวนหมูเลยลงกวนหมูพร้อม
เออ อันนี้เลี้ยวไปเนี่ย
ด่าสวนนะ
ยังบ่แล้ว
ไปด่าสวนเลยเหรอบอกไปตาตั้ง
มือต้อง
ว่าไงคนไม่เดียว
ทางช่องก่อน
อะไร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 ก่อน
ใจดิ
ลงอะไรนะจ่าบ่เป็นคนไทย
แต่ว่าอันนั้นบ่มีไผช็อตนั้นบ่มีไผเห็นน้ำแม่นบ่ ไทยผู้เดียวเห็นแขน เอาพี่น้องครับ
ญาติเดี๋ยวเป็นผู้เดียวกัน
อยากไปเบิ่งผู้เดียว ถ่ายคลิปตั้งแต่มาฮอดวันนี้วันแล้ว
เอาซ่อน
พ่อกันกับพี่แมนมณีวันมือ
เอาซ่อนเจ้าของไว้
ครับอย่าลืมขอบคุณนะครับไอแมนมากครับ
แมน
โอเคพรุ่งนี้แมนมณีวันมานะครับ
บัตรรายวัน 129 บาท
มา120เพิ่มมาแค่9 บาทเอง
ได้จังน้อยว่าสาวทำยายใจแจกวันที่12นี่ จังน้อยเนี่ยคือเห็นลิน TikTok อยู่
บอ เป็นผู้สาวรุ่นใหญ่
โอ้ย
ไงโบส
เอาใหญ่เนาะ
ก็สิสั่นโพด
แอบเผลอมีใจแพ้ทางผู้บ่าวหนุ่มนอ
เนี่ย3 โมงเช้า9 นาฬิกาวันที่12ครับ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่สุดสายใยโอเคครับ
มาไปดูคลิปมาตั้งเดี๋ยว
สาวสำเนียงใจแตกโอ้ยมาเดียวก็หมดแล้วใช่ไหมอ่ะ บ่ได้เลยเนี่ย ยามไปเต้นกันสิหมดตัว ไม่หน่อยบอก
แล้วยืมเกือบง้อไปเลย เอาไม่ได้ครบแปดหรอ
โอ้ย ฮะ
ไม่ได้ครบแปดนาที
ยัง ตาเอ หนูไม่ขึ้นเวทีเหรอลูก
ขึ้นเวทีไหม
โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับจ้าฝากช่องไอจีที่นั่นน้องอิงลำเพลิน Official ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ